ครูมีสารมาบอกเธอ
เสียบเหรอครับ
สองคน
ครูเอแน่ๆเลย
น่ารู้ได้ไง
ผมรู้
เดี๋ยวเหอะ รู้ไปหมดแกเนี่ย
มีพี่ๆเขาแชทมาบอก
แชทมาบอกแล้ว
แล้วครูเอ๋ไม่มาแล้วเหรอ
ครูเอก็จะมีเดี๋ยวเราจะดูว่าครูเอสามารถครูขาฝากข้อความถึงสองลิงได้ไหมคะโอ้โหเรียกแกเป็นลิงเลย ฝากบอกเบนซ์กับมาริวว่าทำโชว์ได้ดี
ได้แต่ว่าเราต้อง
ครูภูมิใจแม้จะมีผิดพลาดแต่เห็นถึงความตั้งใจความพยายาม
เอาใครวะ
ทำในทุกสิ่งที่ครูสอน อยากให้เขามีกำลังใจว่ามาถูกทางแล้วให้พยายามต่อไป เรื่อยๆค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครูเอ๋หนึ่งกล้องยังไงนู้น
ขอบคุณครับขอบคุณครับครูก็มาบ่อยๆนะมาบ่อยๆ
นั่น
ถึงแม่
เพลงครับคุณนิดครับ